เคยได้ยินว่ากินปลาดิบจากทะเลได้เพราะพยาธิไม่อยู่ในทะเลอันนี้เป็นเรื่องจริงไม่จริงครับเอางี้ก่อนมันมีพยาธิอยู่ตัวหนึ่งเลยที่มันอาจจะมาพร้อมกับปลาดิบซูชิเนี่ยที่เรากินได้ชื่อ
ครับ อืม
อนิซาคิสตัวอื่นๆเนี่ยไม่ค่อยมีใครเคยเจอเท่าไหร่
ครับ
มีแต่ไอตัวอนิซาคิสเนี่ยแหละที่มันจะเป็นหนอนตัวกลม
อือฮึ
ไซส์สักประมาณ1เซน
ปุ๊กก็ใหญ่อยู่
คือมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าบางทีแทรกอยู่ในเนื้อปลาที่เรากำลังจะคีบเข้าปาก
อืม
เดชะบุญก็คือพวกแซลมอนทั้งหลายเนี่ยกว่าจะมาถึงปากเรามันผ่านการแช่แข็งมาแล้ว
อะฮะๆ
อืม
ซึ่งพอแช่แข็งปุ๊บไอพวกนี้ตายหมด
อืม
อืม
เพราะนั้นอาจจะมีกรณี
คือไม่ใช่แช่เย็นด้วยนะต้องแช่แข็งจนกระทั่งมันตายเลย
แช่ฟรีซ
อืม
ซึ่งส่วนใหญ่อะส่วนใหญ่เลยคือเรากินต่อให้มีพยาธิอะเรากินตัวที่มันตายแล้วก็ไม่เป็นไร
อืมอืมแต่บางทีถ้าเป็นชาวประมงตกปลาแล้วแล่ขึ้นมากินสด
อืม ค่ะ
ถ้าคุณกินแซลมอนสดๆเลยที่แบบเพิ่งจับขึ้นมาจากน้ำเนี่ย
ๆก็มีโอกาสที่จะเจอ
มีความเสี่ยง แต่เออ
ทีนี้ถามว่าทำไม ปลาทะเลโดยทั่วไปถึงมีพยาธิที่มันน่าจะอันตรายกับคนน้อยกว่าปลาน้ำจืด
อืม
ก็เพราะว่าในวงจรชีวิตของพยาธิมันวิวัฒนาการมาแล้วให้สอดคล้องกับอะไรก็ตามที่จะเกิดขึ้นจริงในทะเลไงเ
อือ
ครับ
ช่นมีแมวน้ำมากินปลาอย่างเงี้ย
ฮึ
อ๋อ
ซึ่งคนมันเหมือนไปเป็นส่วนเกินที่มันไม่ค่อยได้เกิดขึ้นเนี่ยในทะเลเนี่ยเหมือนกับแบบว่า โอกาสที่ปลามันจะถูกแมมเมลตัวใหญ่มากินมันอาจจะน้อยกว่าปลากินปลากันเองมากกว่า
อืมอืม
อืม
พยาธิที่จะ ตั้งเป้าหมายในชีวิตว่าจะไปหาแมมเมลสักตัวอย่างเงี้ยมันก็เลยน่าจะมีน้อยกว่า